แนะนำตัว
อันนี้ สีแดงนี่ใครอ่ะ
พี่เอก <laughs> สีแดงไม่ใช่พี่เหรอ
สีชมพูอ่ะ
ผม
สีส้มอ่ะ
เราลงไม่ได้
ผม
ไหนวะ สีม่วง
สีม่วงคือหนู
สีเหลืองอ่ะ
ผม
yellow พี่ฮูอะไร
น้องพี่โถ่เอ้ย
ปูตั้งแต่แรกแล้วไปสีเหลืองและ yellow ผมอะไรวะ
ทุกคนฮะ คลิปที่กำลังได้รับชมความสนุกต่อไปนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของย้อนหลัง live stream นั่นเอง ถ้าใครอยากรับชมความสนุกแบบสดๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch.tv/iamsometimes ฝากช่องของผมด้วยนะครับ รบกวนด้วยฮะ
อะไรอ่ะ
เจมเข้ามาแล้ว
นี่เล่นไปแล้วเหรอ
เอาว่ะนี่คือหมวด1-1เหรอ
1 1 1 1 1
ทำอะไรอะพี่
ไม่แล้วพี่เจมมา
ลุย
สรุป
อยู่แล้ว on stream
เอ้ยเอ้ยต่อแถวต่อแถว
ตัว
ต่อแถวต่อแถว
อย่าดันให้กูออกไปก่อน
ไอเจมไปฐานนั่นหน่อยเจมไปฐาน เจมไปฐาน
ไปฐาน
ไป
ต่อไป
เจมไปฐานให้หน่อย
อันนี้ผ่านปะเฮ้ย
เอ้ยเจม
ไปเร็วผ่านคนเดียวนะผ่านคนเดียวนะผ่านคนเดียวนะ
ทำไมเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็น
นึกเดินได้อีกหน่อย
อย่าเดินอย่าเดินส่งโอเค
ส่งแล้วส่งแล้ว
ติดอะไรนี่เออ
ผมจะไป
เย้
พลังมิตรภาพ
เอากุญแจเอากุญแจ
กูโดนตั้ง
เย้
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเลยไปเลย
ไม่อยากอยู่ข้างล่างเลยโดนเหยียบหัวรัว
คนในลิฟต์ขึ้นคน
อย่าไม่ปล่อย
ตัวไปได้เอ้าลงมาทำไมอ่ะ
ต้องออก
กุญแจ
อ๋อต้องต่อตัวเหรอพี่
อย่าโดด
อ๋อต้องอย่าโดด
อ๋อโอเค
อย่าโดด
เฮ้ยแล้วขึ้นยังไง
เอ้ากุญแจหาย
อย่าโดดอย่าโดด
เฮ้ยอ๋อมันต้องมีคนมันต้องหลายแถว
ให้มันขึ้นได้ครบสิ
มา
สวย
เอากุญแจให้น้อง
เจ๊กล้าดื้อ
กล้ากุญแจเฮ้ยไม่ผมมีกุญแจนี่หว่าพี่ผมมีกุญแจผมต้องเป็นคนขึ้นหรือเปล่า
ไป
อย่าโดด
อย่าโดด
ไปแล้วนะ
ไปไหนไปไหน
ไปคนเดียวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ต้องจับมือจับมือได้จับมือ
แล้วมันออกมาขึ้นมายังไงอะ
ลิฟต์มันต้อง8คนถึงจะขึ้นมึงไปคนเดียวทำไมวะ
แล้วมันจะผ่านยังไง
แล้ว
มาถึงกูก็เห็นแววแล้วตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดินมาดู
อย่าพักอย่าพัก
อย่าพักหนู
ใครรีบ
ว้าวดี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 
ไป
ดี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 
ไป
สวยมากสวยมากกดเลย
ซุยไซ
เกมนี้ต้อง offline stream แบบนึง
เจ็บเจ็บ
ครับเจ็บ
สวย
ขึ้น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 
ภาพเดิมเลย
ใครก็ได้เหยียบหัวไอ้เต้กระโดด
ภาพเดิมเลย
ลี
นี่ไงนี่ไงขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
เฮ้ยขึ้นได้
อ๋อ
เดี๋ยวใจเย็น
พี่เบสพี่เบส
โอ้พี่เบส
พร้อมกันเราอย่าบังหัวเพื่อน
โอ้ย
คนหลังไปก่อนคนหลังไปก่อน
คนหลังคนหลังคนหลัง
ไป
พี่เบสเออเปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูพี่เปิดประตู
พี่กุญแจอยู่ที่พี่
ลูกศรขึ้นลูกศรขึ้น
ไอ้เป็นบังประตู
ไอ้บังประตู
กด W เออสวยเออ
เข้าไงวะ
กด W พี่เอกพี่เบส
กดออกมาได้เลยพี่
ออกมาได้ด้วยเหรอ
ออกได้เหรอ
นี่คือ
เย้
เขาบอกว่ามันมี3ด่านอะเกมเนี้ย
อ้าว
โอเค นิดเดียว เฮ้ย3คน3มากุญแจคน
ฝั่งนี้เหรอพี่เอากุญแจกุญแจ
หยิบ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 
ไป
ผมยัง
บันไดบันไดบันได
6 7
เดี๋ยว
ต้องแปดคนเต็มต้องแปดคนเต็มต้องแปดคนเต็ม
แล้วอ่ะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ไอ้ข้างบนกระโดดพร้อมกันให้คนข้างล่างแทรกมาได้
สีเหลือง
แทรกตัวต้องไปกระโดดต้องไปกระโดด
โดดโดด
โดดโดด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สวยโดดโดด
สวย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 
เรานับพร้อมกันดีกว่า
นับให้หน่อยพี่
หนึ่ง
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 นี่ดู
หนึ่ง
สี
หนึ่ง
ถอยมาหน่อยนึง
หนึ่ง
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขยับ
เราทำมันขั้นบันไดขั้นบันได
ขยับ
บันได
กล้าขยับเข้าขวากล้าขยับเข้าขวา
แล้วเราทำอะไรเรา
ขั้นนี่ไง
กล้าขยับเข้าขวากล้าขยับเข้าเอ้ย
แนบเอาหน้าเอาหน้า
ต่อ
แพงหน้ากำแพงกำบันได
น้องพี่กระโดดขึ้นไปน้องพี่
ทรงดีทรงดี
พี่เบสพี่เบสออกมาหน่อยพี่พี่เบสออกมาหน่อย
ให้เป็นฐานของเราเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเอาทำไงอ่ะ
โอ้
ขยับเยอะ
งั้นเราเริ่มตรงนี้เราเริ่มตรงนี้เราเริ่มตรงนี้
เริ่ม
ไปอย่าตกอย่าตก
หัวชันแล้ว
มาเกมแอบตาจังวะ
ไปครับ
นี่แหละ
พี่
ได้ถอยเลยถอยเลย
นี่ไงก็มาขึ้นหัวทีละคนสวยเลย
กระโดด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 หนึ่งสองสามเหมือนเดิม
มันภาพเดิมนี่
เปลี่ยนให้เด็กถังไงแล้วก็นี่เนี่ยไม่ต้องออกก็ได้
5 minutes later.
หรือว่าเรากดดีพร้อมกันนี่กดดีพร้อมกันนี่กดดีพร้อมกัน
ไม่ได้ตัวมันต้องแนบ
นี่ไงหนึ่งแล้วเหลือหนึ่ง
เออว่ะ
เออว่ะ
เดี๋ยว
กดดีมีคน
สีเหลืองไงสีเหลืองไม่กด
ไม่กดดี
ไม่เหลือไอ้ก้าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแค่นี้ก็ได้เหรอเนี่ย
เอาแค่นี้เหรอ
ตัวทำไมวะเนี่ย
วุ่นวาย
มาต่อตัวทำไมอ่ะไม่
เราก็แค่ดันเฉยๆอ่ะ
โอเคชนะแล้วมากุญแจ
นี่เราต้องข้ามไปให้ได้ทุกคนก่อน
เออว่ะชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ได้เลยชัดเลย
พี่เบสเราต้องดันไปฝั่งซ้ายเราต้องดันไปฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้าย
ได้
พี่เบสโดดมาพี่เบสโดดมา
โดดมาเลยพี่โดดมาเลย
สีเหลืองมาดันแล้ว
เดี๋ยวอย่ามาบัง
โอ้ย
คนนั้นอีกหนึ่งคน
เอฟ
ไม่ได้ไปอันนี้กูไม่ได้
โดดมาอย่าชิดเกินแล้วไป
<laughs>
ไป
เย้
ลุย
อยู่ก็อยู่ไกลปู
เฮ้ยมันง่ายเหมือนกันนะเกมนี้
อ้าวผมลืม
ง่ายถือว่าง่ายดิ อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ง่ายยาก
ชิบหายแล้ว
ค่อยเดิน
พี่เอกจะเดินพี่เอกพี่เอก
คนละก้าว
นี่
คนละก้าวพี่คนละก้าว
คนละ
ก้าว
เจมโดด เจม กุญแจ
แต่ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นบนไม่ได้หรอ
อ้าวแล้วพี่เจมโดนขังอ่ะ
ไอ้ต้องไปเรื่อยๆป่ะ
อันเนี้ย
ชิบหายแล้วเราไปกันเนี่ย
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
คนละตุ่มกดคนละตุ่มกดคนละตุ่ม
คนละปุ่ม
กดคนละตุ่มดันมาทำไม
ไม่มันน่ามีแปด
สีส้มคือพี่เบสต้องมาใจเย็น
พี่เบส
โดนได้
ทุกคนด้วย
นัวนะนัวนะเมื่อกี้เต้นนัวนะ
ใช่เห็นแล้วเมื่อกี้ได้ยินเลย
กูไม่ใช่แก
ไม่ใช่ไก่
ไป เฮ้ยกระโดด ไม่ทัน
เดี๋ยว
ไปแล้วโว้ย
ไปด้วย
ไปด้วย
ใครดึงมา
ใครเอาอะไรมาบังอ่ะ
ไม่ผมว่าข้างล่างต้องไปด้วยป่ะข้างล่าง
นั่นเดี๋ยวพี่
ไม่มีนี่ไงมีลิฟต์
มีน้ำหนัก
ใช่
น้ำหนักลง
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อเพื่อไปเอากุญแจ
กดลงมากดลงมา
ไปรับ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 
ก่อนไม่นะ
ยัง
ดันไว้
กดลงมากดลงมา
กระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
ต่อตัวต้องต่อตัวขึ้นไป
ทำไม่ได้
กระโดดกระโดด
ไม่
กระโดดกระโดด
เนี่ยได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยเรื่องดัน
หล่นหล่น
มาได้มาได้มาได้
เดี๋ยวเราโดนดัน
โดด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 เอา
กดลงกดลงกดลง
มันต้องลง
กดลงกดลง
ต้องช่วยลงว่ะ
ต้องกดลงก่อน
ดึงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงข้างล่างมีคน
ไม่
เนี่ยได้แล้ว
รับผมด้วยรับผมด้วย
เดี๋ยว
ไม่นะ
หกคนแล้วหกคนแล้ว
ฝั่งนู้นมาได้แล้วนี่ผมหกคนแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
ใหม่กล้าอย่าบัง
อย่าบัง
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันรอข้างหลังรอข้างหลัง
ไอ้มันบังเต้
ไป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 ต้องมีตัวขึ้นมาต้องมีตัวขึ้นมา
กูนี่ว่ะ
ห้าคนห้าคนกดลงกดลง
โอ้ยตี
เดี๋ยวหกคน
ไม่นะ
พี่เบส
ไม่นะ
ลง
เร็ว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 
ไม่นะ พี่เบส
กดลงกดลงกดลง กดลง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาไม่กดลงเหรอ
มันต้องกดด้วยเหรอ
โอ้ยอย่าได้อย่าได้
โอเค
กดไหมกดได้ไหมเหรอ
เร็ว
โอ้ในที่สุด
กระโดด
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
โดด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 
สองสองพอสองพอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
แล้วเพื่อนไปยังไง
ไม่ก็เดี๋ยวลงให้มันลงมารับใหม่สองคน
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเกมโคตร action
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้
กุญแจอยู่ที่ใคร
อยู่ที่แพตตี้หรือเปล่า
ติดกูติด
เปิดไม่ได้
เดี๋ยวขอลงหน่อย
อยู่ที่พี่เอก
ไปด้วย
ลุย
เกม horror นี่หว่า
ไม่ได้เสียงเยอะเลยนะแต่เจ็บคออยู่
คิดว่าไอ้ด่านที่มีเวลาเนี่ยเราน่าจะไม่รอดกันเราเอาเชือกเดี๋ยว เนี่ยดูรอดดูทรงแล้ว
ดูทรงละ
มีทางรอดสุดแล้ว Go Together เนี่ย
Go Together
โอ้โห
หนูคนที่สาม
แม่งดึงฉาก
ค่อยๆไปทีละคนค่อยๆไปทีละคนพี่ขึ้นพี่เบส
ผมติดพี่เอกกันดิกับใคร
เดี๋ยวใคร
กับพี่โปเต้พี่โปเต้
ใคร
พี่ติก้ากับน้องพี
พี่เบสล่ะปะเนี่ยโอ้ยมันพันกันหมด
รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยใครเอฟดึงอย่าดึงเอฟ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวอันนี้ใครหัวเชือกทำไมหัวเชือกมันมีสองอันน่ะ
ไม่นะไม่นะไม่อย่าดึงผมลงไปไม่
ดึงเพลงด้วยโอเคโอเคโอเค
ไปต่อตัวต่อตัว
ขอขึ้นพี่ขอขึ้น
ไม่พี่ใจเย็นใคร
ต้องให้หัวเชือกไปดิให้หัวเชือก
ก่อน
หัวเชือกหัวเชือก
พี่เอกด้วยพี่เอก
มันผัน
ไปละ
เฮ้ยเฮ้ยกุญแจกุญแจ
โอ้ย
พาไปกุญแจเอ้ยไม่นะ
เอาไปอย่างนี้เอ้ย
ไม่
กุญแจกุญแจ
ไม่
อย่างนี้
ดึงผมไปดึงผมไปดึงผมไปดึงผมขึ้นไปหน่อย
โดดด้วยโดดด้วย
ดึงผมขึ้นไปหน่อย
โอเค
โอ้ยอยากเสียงตาย
เหลือจะเชื่อคนตั้งสติเราหาหัวเชือกก่อน
ใครมันแซงคิววะ
เอกแม่งร้อนที่หมายเลยแก
เฮ้ยไม่มีเชือกแล้ว
เย้ไม่มีเชือก
ลุย
เดี๋ยวเอากาไม่อยู่
ดึงจอ
อ้าว
โอ้ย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 
เฮ้ยมันต้องไปพร้อมกัน
ใช่มันวิ่งพร้อมกัน
พร้อมกัน
เฮ้ยไม่ใช่มันต้องต่อตัวแล้วก็ไปปะ
เออว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน
ไอ้บล็อกนี่มันคืออะไรบล็อก
น่าจะน้องหมาป่ะพี่
คนละบล็อกก้า
ที่มีกุญแจด้วย
เราเล็งกันคนละบล็อก
เจมเดินเจมเดินเจมเดิน
ไม่ใช่เดินไปเลย
เออ
Oh shit, not good.
ไปไปโอ้โห
ตายหมดเลย
มันโดดได้เปล่ามันโดดข้ามได้เปล่าบล็อกอ่ะ
คนบนตัวนั้นน่าโดดได้
ถ้าไม่ได้พี่โดดลงนะ
เตะไม่หวาดเสียว
จะได้กว่าดูนะดูโซ่
สอง
เลย
หัวได้หัวได้เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เออยี่แหละ
โดนโดนโดน
เฮ้ย เย้
ชิวๆอ่ะ
เปิดประตูเปิดประตู
อย่าบังประตูแพตตี้
เฮ้ยมันเบียดดูดิไอ้สองคนเนี้ย
เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
อยู่ที่ก้าอยู่ที่ก้าอยู่ที่ก้า
สวย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่เกมเนี้ย
ง่ายมากนะ
เดี๋ยวตี้เราทำ speedrun มั้ยเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
ชนะจุดพลุหน่อย
แล้วจบ
ชนะจุดพลุหน่อย
เดี๋ยว
อย่าอย่าอย่าทุกคนได้แซงคิว
พี่
แซงคิวย้อนย้อนย้อน
เราคอยเลี้ยงไว้
แซงคิว
ไม่พี่เจ
เต็มเดินไปเชือกแล้ว
พี่เดินมา
กระโดดได้ไหมกระโดดได้ไหม หยิบได้ไหม
ไปยังไงเรา
สี่คนห้าคนก็ได้แล้วมั้ง
เรามี8คนแล้วก็4 4
ลงสี่ถูกสี่ลงสี่ถูก
สี่คน
โดดข้ามไปเลยโดดข้ามไปเลย
ต้องเป็นคนฝั่งพี่กัน
ผมมาแล้ว
เชือกพัน
ไป พี่ก็ไม่
ได้คน
ไม่
ได้คน
ไปลุยลุยพี่เอกลุย
กระโดดกระโดดเอา
เอ้ยเดี๋ยว
เราต้อง
เ
เดี๋ยว
ไม่คือเดี๋ยวแป๊บนึงนึงคือน้ำหนักมันไม่ได้เว้ยมันต้องโดดพร้อมกัน4คน
โอเค
สีม่วงอะอย่าลงสีม่วงอะเมื่อกี้
หนูก็ไม่ได้ลงมีคนลากหนูไปด้วยเนี่ย
สีเหลืองสีเหลืองเส้นพัน
สีเหลืองคือใครอ่ะ
ผมอยู่ไหนผมอยู่ตรง
น้องพีไปขวามืออีกสวยสวย
เราไปซ้ายหน่อยเราไปซ้ายหน่อยเดี๋ยวเป็นไง
เราไปยืนหลังสีเหลืองเอฟ
เอฟ
หนึ่งซ้ายหนึ่ง
เรายืนหลังสีเหลือง
เอฟ
อย่างนี้อย่างนี้เราห้ามขยับ
ถอยไปหน่อยนะ1 2 3
ต้องไป3คนเปล่า
1 2 3ปุ๊บเต้เต้เดินเลยนะ
ได้พี่
1 2 3ไป
<laughs>
เบี่ยงกันไม่เสร็จอ่ะ
ผมว่าต้องเอาด้านขวามาพี่ให้มันตึงรั้งกันอ่ะด้านขวา
ตึงลังตึงลังเหรอพี่
ใช่ ให้มันตึงรั้งกัน
คล้ายปุยเล้ง
เรา เดี๋ยวเราค่อยๆเดี๋ยวพี่จะโหลดลงไปเป็นฐานให้เหยียบ แล้วเดี๋ยวก้าลงมาเหยียบพี่เสร็จแล้วก็เต้ที่โดดเหยียบพี่แล้วเก็บ
โอเคค่อยๆลง
โ
อเค
พี่ซ้ายหน่อยซ้ายเดี๋ยวเชือกเขาไม่ถึง
โอเค
มาแล้วไปแล้ว
ก้าลงมามา
เราจะลงมาแล้ว
ลงมา
ผมมา
เดินขวาไปนะเดินขวาไปนะอย่าหยุดอย่าหยุดเดิน
ผมมา
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ไม่หยุดไม่หยุด
ดึงเต็มที่
ผมโดดไปเลยเหรอผมโดดไปเลยเหรอ
เต้นลงมาเหยียบ
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงพี่ค่อยๆลงค่อยๆลง โอเคผมโมไว้ผมโมไว้
จะขึ้นไปก่อนดึงขึ้นไปก่อน
แรงเยอะมาก
จะขึ้นไปหน่อยโอเค
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเค
ลีลี
ผมว่าเราต้องไปพร้อมกัน3 คนว่ะพี่
โอเค
ได้เลย
หนึ่งสองสาม
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วว้าย
สวยแล้วสวยแล้วสวย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันเดินลงไป สี
เดินลงไปอ่ะ
สีบัว
มันไหลตัวมันไหลเอง
ดึงพี่เจมส์เธอไป
ตรงนี้ตรงนี้
สุดเลยสุดเลย
แบบ ปลายเท้ามันโดดลงไปเลยนะเจมส์
หนึ่งสองสามพอสาม
เฮ้ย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 ช่วยด้วย
เฮ้ยยัง
โดดไม่บอกกูเลย
ทำไมเราไม่ไหววะไป
ลุย
พร้อมพวกเราพร้อม
พร้อมแล้วพี่
สองสาม
นับเลย
พี่นับพี่โดด
สาม
ฮะ
อ่ะเดี๋ยว
โหล
พี่เอกไม่นับ
พี่นับเลยพี่นับเลย
หนึ่งสองสามไป
เอา
สวยมากเอ้ยเย้
ไปลงข้างล่างลงข้างล่าง
ระวัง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 
ทีละคน
โรยตัวโรยตัว
ทีละคนทีละคน
สวยสวย
พี่เบสพี่เบส
ลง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 
ค่อย
เรามีใบช็อต
สวย
เบาใจเย็น
สบาย
เอาบูทอันนี้เราต้องบูทอันนี้เราต้องบูทแล้วให้พี่ขึ้นก่อน
อ่ะ
ขึ้นมา
ขึ้นก่อนนะ
เชือกไปให้ปลายเชือกไป
โอเคเดินขวา
ไป
โอเค
ไป
อ่ะอ่ะเออ
ลากลาก
เออเย้ เปิดเปิดเปิด
ไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
แป๊บนึงผมไปหยิบน้ำกัน
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดแอร์ก่อนผมไม่ไหวละ
เดี๋ยวพี่ผมไม่ไหวเหมือนกัน
ผมต้อง save คอ
ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ดูคลิปต่อไปดูคลิปหน้านะครับดูคลิปหลังดูพร้อมๆกันนะครับผม ขอบคุณมากฮะ